สวัสดีครับผมนาย Sirichai ศรีประภาพัฒน์ครับ วันนี้เราจะมา จำลอง เครื่องจักรครับด้วยโปรแกรม Factory IO นะครับ เขียนโปรแกรมผ่าน GX Work 3 นะครับ ของ Mitsubishi นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดหลักการทำงานนะครับอาจจะมีสวิตช์ที่ใช้งานนะครับ มีแค่ Start Stop ครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์นับจำนวนว่าเราทำงาน สำเร็จไปกี่ชิ้นแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับกด Start ครับ ตัวนี้ครับ กด run ก่อน แล้วก็กด Start ครับ ชิ้นงานเราจะมาเจอ ตัวนี้เซนเซอร์ครับเช็คเซนเซอร์ปุ๊บมอเตอร์หยุดทำงาน ขี่อยู่ครับก็บอกสูบนี้ทำงานครับ การมาวาง ที่ชิ้นงานนี้ครับ เพื่อประกอบชิ้นงานเข้าร่วมกันครับ พอเนี่ยของเจอเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ จะนับ1นะครับ
น้ำสองน้ำสาม
นะครับนี่คือหลักการการทำงาน
แล้ว
นะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ครับที่ผมเขียนไว้ มีประมาณนี้ครับ ก็กด stop ครับพอกด stop ก็หยุดการทำงานทั้งหมดครับ
ได้
นี่ครับพอกด stop ก็หยุดการทำงานครับ
ได้
พอกด stop ก็เคาน์เตอร์จะ reset เป็น0นะครับ เริ่ม0ใหม่ นะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ได้ก็ได้